เอา ทีนี้ก็มาดูต่อไปถึงว่าไอ้ ไอ้การใช้ระบบการเมือง ในโลกนี้มันมีอยู่อย่างไร การใช้ระบบการเมืองของมนุษย์ในโลกนี้มันมีอยู่อย่างไร และเอาตามที่มีอยู่จริงในปัจจุบัน นั่นแหละเป็นหลัก แล้วเอาโดยสรุปสรุปให้สั้นที่สุด ถ้านึกออก ก่อนแล้วลองพูดมาเลยก็ได้ ว่าระบบการเมืองนะ ที่มนุษย์ได้ใช้อยู่จริงในเวลานี้มีอยู่กี่อย่างคืออะไรบ้าง บอกให้เลยว่าสองอย่างนั้นนะก็คืออะไรบ้างคุณทอง ใช้ปัญญาอย่างเด็กๆสิแล้วก็ตอบได้ทันที
คือฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาครับ
นี่ก็ไม่ถูกไม่ตรงที่ต้องการ ที่ไม่ซ้ายไม่ขวามันก็มีนี่เอาเอาใหม่
การเมืองระบบนายทุนกับการเมืองระบบสังคมนิยมครับ
อืมก็ยัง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 มีระบบที่ไม่ใช่นายทุนแหละไม่ใช่ ทั้งชนกรรมาชีพก็มีอ่า คุณล้ำมา
ผมยังตอบไม่ถูก
อ่าคุณอ่า คุณประยูน
การ เดี๋ยวนี้มีระบบ ระบบ ที่ใช้เรียกว่าระบบประชาธิปไตยกับเผด็จการ
ยิ่งยิ่งยิ่งไปไกลกันใหญ่แล้วไม่หมดนะ มันมีระหว่างนั้นก็มี
ตอนนี้
นี่จะเห็นได้ว่าลืมลืมพระธรรมซะแล้ว ลืมพระธรรมซะแล้วจึงไปมองเห็นแต่ว่า ซ้ายหรือขวา พระธรรมไม่ซ้ายไม่ขวา เพราะฉะนั้นอย่างน้อยจะมีระบบพระธรรมอยู่อีกระบบหนึ่งซึ่งไม่ซ้ายไม่ขวา อย่าคิดในลึกอย่างนักปราชญ์ เกินไปนักจะมองไม่เห็นคำตอบ คิดอย่างลูกเด็กๆว่าไง จะพบคำตอบตามภาษาซื่อและมันจริงที่สุด ถูกที่สุดอย่างไม่น่าเชื่อ มีจิตบริสุทธิ์อย่างเด็กแล้วก็ตอบปัญหาอย่างถูกไม่ถูกอย่างพาซื่อ ตอบแล้วมันก็ได้ห้ากันอีกว่าไม่มีอะไรนอกจากไอ้ระบบบริสุทธิ์กับระบบคดโกง คือการเมืองของสัตบุรุษนะและการเมืองของคนพาล นี่สองอย่างนั้น ถ้าเป็นการเมืองบริสุทธิ์ก็คือการเมืองแท้ตามเจตนารมณ์ของคำคำนี้มาแต่เดิมก่อนแต่ที่มันจะสกปรก ก็เป็นการเมืองของสัตตบุรุษ สัตตบุรุษคือใครคุณ คุณทอง ตอบสองสามคำ สัตตบุรุษนั่นคือใคร
คือผู้รักความสงบครับ
ให้นั่นถูกแล้วสัตตบุรุษคือ ผู้รักความสงบรู้ความสงบแสวงหาความสงบเป็นอยู่ด้วยความสงบ สงบตามทางธรรมก็เรียกว่าสัตตบุรุษ มีพระพุทธภาษิตหรือจะไม่ใช่พุทธภาษิตก็ตามแต่ที่ยอมรับนับถือได้อย่างพระพุทธภาษิต นี่ว่าเนสาสภา ยัตถะ นะสันติสันโต ในที่ใดไม่มีสัตบุรุษในที่นั้น ไม่เรียกว่าสภา คำว่าสภานี่เรามีความหมายศักดิ์สิทธิ์มากตามตามพระบาลีนี่ คือเป็นที่ประชุมแห่งสัตบุรุษจึงจะเรียกว่าสภา เดี๋ยวนี้มีสภาที่ไหนบ้างในโลกนี้ ที่ควรกันนามว่าสภา ต้อง
ถ้าตามความหมายนี้ไม่มีครับ
อืม
เพราะว่ามีแต่ความเอะอะโวยวายไม่มีความสงบเลยครับ ในสภาเหล่านั้น
นั่น คงจะไม่เป็นการด่ากันเกินไปนะ ที่พูดอย่างนี้ คือเรากล้าพูด <laughs> ว่าเราหาไม่พบเลย ไอ้สภาที่แท้จริงที่ตรงตามความหมายคือที่ประชุมของสัตตบุรุษ อย่าระบุที่ไหนเลย ที่ประชุมไหนมีแต่เอะอะมาเทิงของบุคคลที่เห็นแก่ตัวเถียงกันน้ำลายฟองเพื่อรักษาประโยชน์หรืออะไรของตัวแล้วที่นั่นไม่ใช่สภา มันจะติดป้ายตัวโตโตว่าสภาสภาตามใจมันไม่ใช่สภา เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านได้จัดไว้อย่างนี้ ถ้าคุณจดคุณจดให้ถูกนะเนสาสภายัตถะนาสันติสันโต ที่ไหนไม่มีสัตบุรุษ ที่นั่นไม่มีที่นั่นไม่ใช่สภา ไม่มีสภาก็ไม่มีนักการเมือง มันก็เลยไม่มีการเมือง ถ้ามีสภาอย่างที่ว่านี่ มันก็มีสัตบุรุษแล้วก็มีนักการเมือง คือสัตบุรุษ แล้วก็เป็นการเมืองที่ทำโลกนี้ให้สงบได้จริงเหมือนกัน นั่นจึงเรียกว่าการเมืองระบบหนึ่งคือการเมืองของสัตบุรุษ ประกอบกันเป็นรัฐสภาที่แท้จริง แล้วก็เป็นไปเพื่อสันติอันแท้จริง ของสังคม ที่อย่างที่สอง นักการเมืองที่ไม่ใช่สัตบุรุษ นักการเมือง ก็ต้องเป็นอันธพาลเป็นนักการเมืองที่อันธพาลเขาไม่ใช่สัตบุรุษ มีแต่กลโกงหาประโยชน์ ก็ต้องเป็นอันธพาลเป็นนักการเมืองที่อันธพาลเขาไม่ใช่สัตบุรุษ มีแต่กลโกงหาประโยชน์ กลโกงหาประโยชน์ ในที่ประชุมนั้นมีแต่ผู้ที่รักษาป้องกันประโยชน์ของตนหรือของพวกของตน พิสูจน์ได้อย่างไรคุณทอง ว่าไม่ไม่ได้แกล้งหาความซะเลย พิสูจน์ได้อย่างไร
พิสูจน์ว่า การกระทำหรือผลของการกระทำที่จะตามมาตามแนวเขานั้นมันเพื่ออะไร หากว่าเป็นไปเพื่อ ส่วนตัวหรือส่วนพวกของตัวสังคมของตัวแล้วย่อมถือว่า นั่นไม่ใช่สัตบุรุษครับ
เอาละที่เราจะระบุมาว่าเขาล้วนแต่ทำ เพื่อประโยชน์ตนหรือเพื่อประโยชน์ของตนไม่ได้ถือธรรมะหรือความถูกต้องเป็นหลัก เราพูดอย่างนี้เรามีหลักฐานพยานอะไรที่พอจะแสดงเห็นว่า เราไม่ได้แกล้งว่าเขาคุณคุณประยูร ประจักษ์พยานอยู่ที่ตรงไหน
ประจักษ์พยานที่ สิ่งที่เขา ประชุมหรือข้อตกลง ต่างๆที่เขาตกลงกันได้นั้น มัน มันมันมาเอามาปฏิบัติ หรือว่า จากการปฏิบัตินั้นเราเห็นว่ามันเป็นผลที่ได้ประโยชน์จาก ฝ่ายพวกใดพวกหนึ่งอยู่ครับอะไรแบบนั้นก็พูดเต็มปากไม่ค่อยได้
อ้าวคุณคุณจวน
ผมอยากจะตอบอยู่แล้วครับ
ว่าไง
คือเมื่อประชุมสภาครั้งที่แล้วนะครับ มีการเอาสุราแม่โขงเข้าไปในสภา มีการถกเถียงกันเรื่องสุราแม่โขง
โอ้นอกเรื่องนอกเรื่องไม่เอา ไม่ต้องพูดอย่างนั้น ไม่ต้องพูดอย่างนั้น ประจักษ์พยานที่ว่าเขาทำเพื่อตนเพื่อพวกของตน มีอะไรเป็นเครื่องแสดง
ที่ผมผมเคยพบเอ่อ
คุณล้ำว่ายังไง
แต่ <laughs> มีมีมีผู้สมัครเอ่อ ผู้แทนเนี่ยหาเสียงตนหนึ่ง เอ่อเขาบอกว่า ถ้าเขาได้เป็นเอ่อเป็นผู้แทนแล้วเขาจะเอา เอาเอ่อเขาจะขอเงินมามามาทำที่ชยา แต่แล้วมีคนท้วงติงเขาบอกว่าถ้าเขาเข้าเอ่อฝ่าย เอ่อฝ่ายค้านเขาก็ไม่ได้อะไรมาทำที่ชยา ถ้าได้ถ้าเขาได้เขาอยู่ฝ่ายฝ่ายรัฐบาลถ้าไม่ได้หน้าฉากแล้วเขาก็จะได้หลังฉากเนี่ยผมได้ยิน เนี่ยเป็นอย่างนี้
นี่นั่นมันเฉียดเฉียดเข้าไปแล้วเฉียดเฉียดที่จะเป็นประจักษ์พยาน คือว่า ในที่ประชุมนั่นเขาเป็นพรรคพรรค แบ่งเป็นพรรคเป็นพรรคเป็นพรรค แต่ละพรรคมีอุดมคติต่างกัน แต่ละพรรคพูดกันอย่างขัดขวางกันด้วยประโยชน์ต่างกัน นี่มันก็เป็นประจักษ์พยานชัดอยู่แล้วว่าเขาต้องพูดเพื่อประโยชน์แห่งตนหรือพรรคของตน ไม่ต้องนำสืบมันมันเห็นชัดอยู่แล้ว ที่ประเทศไหนก็ตามไม่เฉพาะประเทศไทย ที่ประเทศนอกประเทศใหญ่ๆและยิ่งเป็นอย่างนี้มากเพราะเขาเป็น พรรคที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันมุ่งหมายทำลายล้างซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา นั่นคือประจักษ์พยานที่ว่าในสภาที่ไม่มีสัตบุรุษนั่นก็มีแต่สภาของ ผู้ใช้กิเลสเป็นเบื้องหน้า มันเป็นนักการเมือง ที่ใช้กลโกง กลที่คดโกงต่างๆเพื่อประโยชน์ตนหรือพวกของตน เป็นว่าในโลกนี้มันก็มี <laughs> นักการเมืองหรือว่าการเมืองก็ตามแต่อยู่สองประเภทคือของสัตบุรุษอย่างหนึ่งของอสัตบุรุษอย่างหนึ่ง ทีนี้ก็มามองดู ในส่วนที่เราประสงค์ อันไหน มันเป็นได้เพราะเหตุอะไร สภาแท้จริง ของนักการเมืองบริสุทธิ์นั่นมันก็ประกอบอยู่ด้วยธรรม นักการเมืองกลายเป็นธรรมธรรมคือเป็นคือการเมืองการเมืองคือธรรมธรรมคือการเมืองมันพูดได้อย่างนี้หมายถึงการเมืองบริสุทธิ์ เรื่องอีกอันหนึ่งการเมืองคืออธรรมอธรรมคือการเมืองการเมืองคืออธรรมอธรรมคือการเมืองมันก็พูดได้อย่างนั้นมันตรงกันข้ามอยู่อย่างนี้ นั่นเลยถือว่าการใช้ระบบการเมืองที่กำลังใช้อยู่ในโลกนี้มันมีอยู่สองระบบอย่างนี้ อย่างหนึ่งก็ประกอบด้วยธรรมอย่างหนึ่งก็ไม่ประกอบด้วยธรรม เดี๋ยวนี้กำลังจะเป็นอย่างไรนะมันเป็นข้อเท็จจริงที่ต้องไปสืบหาเอาเอง นี่เราพูดตามเหตุผลที่ว่ามันจะมีอยู่อย่างนี้และมันจะต้องมีอยู่อย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าโลกมันจะฉิบหายไม่มีเหลือหรือว่ามันจะกลับมาสู่ความ เจริญรุ่งเรืองอีก อ้าวทีนี้ดูที่โลกกันบ้าง ขึ้นย่อหน้าใหม่แล้วดูที่โลกกันบ้าง ดูที่ธรรมะแล้วดูที่นักดูที่การเมืองแล้วดูที่นักการเมืองแล้วแล้วก็ดูที่โลกกันบ้าง โลกปัจจุบันนี้กำลังหวังอะไรจากการเมือง คุณจะอยู่ ตอบสั้นที่สุด โลกในปัจจุบันนี้มันหวังอะไรจากการเมือง
หวังหวังการ คดโกงจากการเมือง
ยังไม่เป็นประโยชน์เราไปมองเห็นเป็นประโยชน์ว่าเขาควรจะหวัง
หวังที่คดโกงมาเพื่อเป็นประโยชน์ของตนเอง
โลกกำลังหวังอะไรจากการเมืองคำว่าสัตว์โลกคนในโลกหวังอะไรจากการเมือง ถ้าเป็นโลกที่ดี ที่ถูกต้องมันก็หวังอย่างเดี๋ยวนี้เราโลกปัจจุบันนี้ พูดเป็นกลางๆก่อนโลกปัจจุบันนี้เขาหวังอะไรจากการเมืองคุณพ่อ
โลก ปัจจุบันนี้หวัง หวังได้หวังจากการเมืองก็คือหวังจากการได้ครับ
ให้มันชัดถึงหรือหวังหวัง หวังธรรมะหรือหวังประโยชน์มันอย่างนั้นดีกว่า
หวังนั่นหมายถึงหวังประโยชน์ครับ
มันหวังประโยชน์มันไม่ได้หวังธรรมะ
หวังการได้ประโยชน์
มันหวังการได้ประโยชน์ไม่ได้หวังธรรมะ เมื่อเราจะมีการเมืองหรือนักการเมืองที่มุ่งหวังธรรมะความถูกต้องความเจริญอย่างบริสุทธิ์เราก็ยัง มองไม่เห็น เดี๋ยวนี้เรามองเห็นแต่ว่าโลกกำลังหวังประโยชน์ เพื่อเขาเองเพื่อพวกเขาเองเพื่อประเทศเขาเอง จากการเมือง ก็มีคำถามติดพันต่อกันไปว่าโลกกำลังมีการเมืองในลักษณะไหน คุณประยุทธ์
กำลังโลกกำลังมี
มีการเมืองในลักษณะ
ในลักษณะที่ ตั้งกลอุบายหลอกลวงกันอยู่
มีการเมืองในลักษณะที่จะ หาประโยชน์ให้แก่เขาให้แก่พวกพวกเขา พวกนักการเมือง ของ ประโยชน์ของนักการเมืองคณะนั้น นี่ก็แปลว่าไม่ได้หวังธรรมะไม่หวังจะได้ธรรมะไม่ได้หวังสันติสุขอันแท้จริง อย่างที่เขาพูดเองถ้าหวังประโยชน์ เป็นอำนาจเป็นวัตถุเป็น ประโยชน์อย่างโลกโลกทั้งนั้น